เมื่อดอกแคเริ่มบานและร่วงหล่น อย่าปล่อยให้เขาร่วงไปเฉยๆนะคะ วันนี้พบกับ Jitja diy จะพาทุกคนมารู้จักกับดอกแคนากันค่ะ ประโยชน์ของแคนา แคนาเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกมาก ตามปั๊มน้ำมัน สถานที่ราชการ หรือแม้กระทั่งบ้านจัดสรร นำมาจัดสวน เนื่องจากให้ดอกสีขาวสวยงาม แคนาเป็นไม้มงคล เนื่องจากเชื่อว่าสีขาวบริสุทธิ์ของดอก จะนำพาสิ่งที่เป็นมงคล และสิ่งดีงามมาให้แก่สถานที่ หรือคนในครอบครัว ต้นแคนามีกิ่งจำนวนมาก และมีใบดก จึงนิยมปลูกไว้เพื่อให้ร่มเงา ซึ่งเป็นประโยชน์ร่วมกับการปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับและไม้มงคลด้วย ดอกแคนา นิยมเก็บมารับประทานสด กินกับอาหารจำพวกลาบหรือลวกจิ้มน้ำพริก ซึ่งดอกสดจะมีรสกรอบและขมเล็กน้อย แต่หากนำมาลวกน้ำที่ลวกนานในระยะหนึ่ง จะมีรสขมมาก ขมมากกว่าดอกสด แต่จะให้รสนุ่มอร่อยกว่า แต่ทั้งนี้หากลวกน้ำหลายน้ำ หรือลวกนานขึ้นรสขมก็จะน้อยลงเรื่อยๆ จนถึงระดับที่ไม่ขมมาก แต่การลวกน้ำร้อนนานๆ จะทำให้ดอกเปื่อยยุ่ยรับประทานไม่อร่อย เรามาดูการลวกจะเริ่มด้วยการฉีกดอกแบ่งครึ่งออกนะคะ ป้องกันแมลง และเกสรจะมีอยู่สี่เกสร อันนี้จะขมนะคะ ถ้าเราไม่เอาออก เกสรที่อยู่ข้างในนี้จะเป็นเกสรตัวผู้เอาออกให้หมดค่ะ คงเหลือแต่ก้านกลีบดอกและส่วนดอกแล้วค่อยนำมาลวกน้ำตามระดับความขมที่เราต้องการ นำดอกแคลงต้มหรือลวกเพียง หนึ่งถึงสาม นาที ก่อนนำขึ้นมาพักให้เย็น ก่อนนำไปรับประทาน ดอกแคนาที่ต้มหรือลวกในน้ำเดือดในระยะอันสั้น ก็จะได้ดอกแคนาลวกที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม และกรอบ รวมถึงไม่มีรสขมมาก และสีดอกแคนาก็จะไม่ช้ำและเป็นสีน้ำตาลค่ะ ถ้าสุกมากก็จะเป็นสีน้ำตาลมากนั่นเอง เรามาดูสรรพคุณของแคนากันค่ะ ลดอาการท้องเสีย ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดอาการเจ็บคอ บรรเทาหรือว่าประคบแผลได้ ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ ใช้เป็นยาถ่าย แก้อาการท้องเสีย แก้ริดสีดวง ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆ ทั้งรากเปลือกและแก่น ช่วยขับลม ช่วยขับเสมหะ ลดอาการท้องอืด ใช้บดทาพอกแผลได้ ที่ยกตัวอย่างมานี้คือประโยชน์ดีๆจากดอกแคนานะคะ หากใครนะคะเห็นอยู่บริเวณไหนนะคะ หรืออยากหามาปลูกก็หามาปลูกได้ค่ะ เป็นทั้งไม้มงคล ไม้ประดับที่มีสรรพคุณเยอะมาก ประโยชน์เยอะนะคะ ให้ร่มเงาได้อีกด้วย นำมาหามาปลูกดูนะคะ รับประทานรสขมนิดๆ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับดอกแคนาขาวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ